วิพากษ์วิจารณ์งานวิจัยทำอย่างไร มีน้องถามมาว่าได้รับมอบหมายให้ไปวิพากษ์งานวิจัย จะต้องทำอย่างไร การวิพากษ์งานวิจัยคืออะไร คลิปนี้พี่จะมาอธิบายว่า เราจะต้องดูจุดไหนบ้างในการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์งานวิจัยนะคะ การวิพากษ์หรือวิจารณ์งานวิจัยนั้น มีประโยชน์ก็คือเรานั้นจะได้รู้ว่างานวิจัยหรือบทความวิจัยอันไหนนะคะ ชิ้นไหนที่มีคุณภาพ ชิ้นไหนที่ไม่มีคุณภาพ เราก็จะได้เลือกนำมาอ้างอิงหรือนำมาใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเราไม่รู้ว่างานวิจัยไหนที่เขียนดี หรือว่าดูดีมีประโยชน์นะคะ เราก็อาจจะไปหยิบงานวิจัยที่ไม่มีคุณภาพขึ้นมาใช้งานได้ จากบทบาทที่พี่เป็น peer review บทความที่จะต้องลงในวารสารทางด้านการพยาบาลนะคะ หลายหลายวารสารทีเดียว แล้วก็จากบทบาทของอาจารย์ที่ปรึกษาที่จะต้องชี้แนะนักศึกษาให้ไปเลือกบทความดีๆนะคะ ที่จะมาอ่านที่จะมาทำความเข้าใจในการทำวิทยานิพนธ์ มีข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังจะต้องเลือกบทความวิจัยนำมาใช้อ้างอิงหรือว่านำมาใช้ประโยชน์ ในการที่จะทำวิจัยหรือวิทยานิพนธ์นะคะ เราจะต้องดูทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกัน มาเริ่มเลยนะคะ ข้อแรก สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องดูนะคะ ในบทความวิจัยที่อยู่ข้างหน้าเรานั้น คือชื่อเรื่อง เราต้องมาดูว่าชื่อเรื่องที่เขาเขียนนั้นอ่านแล้วเข้าใจไหม นะคะ อ่านแล้วเข้าใจไหม อ่านแล้วรู้เรื่องไหม บางเรื่องนะคะ งานวิจัยบางเรื่องนั้นอ่านแล้วไม่เข้าใจนะคะว่าเขาทำอะไร หรือว่าเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับอะไร อย่างนี้ถือว่าชื่อเรื่องเขียนไม่ดีนะคะ ชื่อเรื่องที่ดีนั้นจะต้อง ชัดเจนว่า เราจะศึกษาอะไร หรือว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ อยากรู้เรื่องตัวแปรอะไร เพราะฉะนั้นในชื่อเรื่องจะต้องบอกถึงตัวแปรที่ศึกษานะคะ เช่นบอกถึงความเครียดนะคะ ความเครียดกับ ผลการปฏิบัติงานนะ จะต้องมีตัวแปรเรื่องของความเครียด แล้วก็มีของผลของการปฏิบัติงานอยู่ในชื่อเรื่องนะคะ และ ชื่อเรื่องนี้จะต้องบอกได้ว่า กลุ่มตัวอย่างหรือประชากรนั้นเป็นใครนะคะ มีความเครียด มีผลการปฏิบัติงานในใคร ในพยาบาล ใน นัก เจ้าหน้าที่ในออฟฟิศนะคะหรือกลุ่มตัวอย่างไหนจะต้องบอกตรงนี้และ บอก เขาเรียกว่าระเบียบวิธีการวิจัยหรือแบบการวิจัยรูปแบบการวิจัยด้วยนะคะเช่นเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบความเครียดอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือรู้ว่ามีการเปรียบเทียบหรืออาจจะเป็นการเชิงทดลองนะคะผลของการลดความเครียดต่ออย่างนี้เป็นต้นทำให้เรารู้ว่าเป็นการวิจัยเชิงทดลองนะหรือเป็นการวิจัย เชิงเหตุเชิงผลนะคะเพราะฉะนั้นชื่อเรื่องงานวิจัยที่ดีจะต้องไม่ยาวเหยียดจนเกินไปนะคะกระทัดรัดชัดเจนบอกได้ถึงตัวแปรที่ศึกษา ระเบียบวิธีวิจัยหรือรูปแบบการวิจัยกลุ่มตัวอย่างนะคะบอกได้ถึงสิ่งเหล่านี้ และ ที่สำคัญคือน่าสนใจ นะเพราะว่าหลายเรื่องอ่านแล้วไม่น่าสนใจ คนก็ไม่หยิบขึ้นมาอ่านนะคะนี่คือหัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองก็คือเรื่องของ ปัญหาการวิจัยนะคะซึ่ง จะเห็นได้ในบทนำหรือว่าความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เราก็จะต้องอ่านนะคะอ่านว่าเขานั้นได้บอกว่างานวิจัยของเขานั้นมีปัญหาการวิจัยอะไร มันเป็นปัญหาอะไรที่จำเป็นถึงต้องวิจัย นะคะเมื่อกี้พูดถึงความเครียดนะคะความเครียด ในปัญหาการวิจัยก็จะต้องบอกได้ถึงปัญหาของความเครียดที่มันมีผลต่อการปฏิบัติงานนะคะและมันมีปัญหาอะไรมันมีจุดตรงไหนที่เราควรที่จะต้องศึกษามันจำเป็นแค่ไหน งานวิจัยที่ดีต้องเขียนให้เห็นประเด็นนี้ให้ได้นะคะและต้องมีหลักฐานมีสถิติมีตัวเลขมีงานวิจัย มีเอ่อ evidence ต่างๆ support ให้ดีถึงจะเรียกว่าเป็น ปัญหาการวิจัยที่เหมาะสมหรือน่าน่าที่จะมาทำวิจัยนะคะนี่คือข้อสองนะคะซึ่งซึ่งในเรื่องของงานปัญหาของการวิจัยนี้นะคะอาจจะ กล่าวถึง ตัวแปรนะคะตัวแปรที่นำมาศึกษาความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆนะคะอาจจะบอกถึงมุมมองหรือแง่คิดหรือหลักการหรือทฤษฎี รวมไปอยู่ตรงนี้เพื่อให้เห็นว่า คนที่ทำวิทยานิพนธ์หรือคนที่ทำวิจัยนั้นมีการคิดอย่างมีเหตุมีผลนะคะถึงได้เลือกปัญหาวิจัยนี้มาทำ ข้อที่สามก็คือวัตถุประสงค์ของการวิจัย วัตถุประสงค์การวิจัยนั้นต้องเขียนให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรนะคะเขียนให้ชัดเจนและสอดคล้องกับชื่อเรื่องหรือปัญหาด้วยนะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนี้ก็จะต้องแยกให้เห็นเป็น ชัดเจนนะคะ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งจะทำอะไร วัตถุประสงค์ที่สองจะทำอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะเยอะแยะจนเกินไป ถ้าเยอะแยะจนเกินไปอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมกับการทำวิทยานิพนธ์หรือทำวิจัยนะคะ วัตถุประสงค์การวิจัยนั้นต้องบอกแนวทางการเก็บข้อมูลหรือแนวทางการวิเคราะห์ไว้ด้วยนะคะ เช่น เพื่อวัตถุประสงค์คือเพื่อเปรียบเทียบนะคะ เราก็จะได้รู้ละมีการเปรียบเทียบนะคะ หรือเพื่ออธิบายนะคะก็จะได้รู้แล้วว่าเราจะต้องหาข้อมูลมาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะคะ ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือว่านำเอาประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หรือคำถามวิจัยมาใส่ตรงวัตถุประสงค์การวิจัยนี้อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ นั้นนี่คือส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ค่ะคือสมมุติฐาน งานวิจัยบางชิ้นมีสมมุติฐานนะคะ เราก็ต้องไปดูว่าสมมุติฐานที่ตั้งขึ้นนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของแนวคิดทฤษฎีที่เหมาะสมหรือเปล่า เป็นสมมติฐานที่ตรวจสอบได้ไหม เป็นสมมติฐานที่ใช้สถิติหรือมีการทดสอบได้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาลอยๆ และควรมีทิศทาง เช่น อะไรมากกว่า อะไรน้อยกว่า อะไรที่แตกต่างหรือเอ่อมีสิ่งที่ที่เป็นทิศทางนะคะ เช่นประชาชนที่ได้รับวัคซีน เอ มีอัตราการป่วยด้วยโควิด น้อยกว่าประชาชนที่ได้รับวัคซีน B เป็นต้นนะคะ ให้เห็นทิศทางและจะได้รู้ว่าเราจะเปรียบเทียบอย่างไรหรือวิเคราะห์อย่างไรนะคะ ถัดไปค่ะ หัวข้อที่ห้า ขอบเขตการวิจัย ขอบเขตการวิจัยนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คือข้อจำกัดของการวิจัยนะคะ ไม่ใช่ขอบเขตคือเราจะศึกษาแค่ไหน ประชากรคือใครนะคะ จะเก็บข้อมูลช่วงเวลาไหน แล้วก็ตัวแปรจะวัดอะไรบ้าง เช่น จะวัดแค่สี่มิติเท่านั้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือขอบเขตจะต้องระบุให้ชัดเจน ถัดไปค่ะคือหัวข้อที่หกนะคะ คือคำจำกัดความที่ใช้ในการวิจัย ควรจะเป็นคำจำกัดความที่เป็น operation definition นะคะ ควรจะเป็นคำจำกัดความแบบนี้ และควรให้คำจำกัดความของคำสำคัญที่ใช้ในการวิจัยอย่างชัดเจนนะคะ และรู้ว่าเป็นเป็นคำคำคำจำกัดความที่เชิงปฏิบัติการ ไม่ใช่คำจำกัดความทั่วๆไปนะคะ บางคนก็จะพูดลอยๆนะคะ เพศคือเพศชายเพศหญิงอย่างนี้ ถือว่างานวิจัยนี้ก็ฟุ่มเฟือยไปนะคะ ให้คำจำกัดความเฉพาะที่จำเป็นที่สำคัญนะคะ และมีความ consistency หรือว่า คงที่คงเส้นคงเส้นคงวาที่ใช้ตลอดงานวิจัยนะคะ ถัดไปข้อที่เจ็ดนะคะ คือกรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัย เราก็จะต้องไปดูนะคะว่าผู้วิจัยนั้นเลือกใช้ทฤษฎี หรือมีกรอบแนวคิดอย่างไร สมเหตุสมผลไหม ทฤษฎีหรือโมเดลที่นำมานั้นมีความสอดคล้องนะคะไปกับวัตถุประสงค์ของการศึกษาสอดคล้องไปกับปัญหาที่ใช้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของเอ่อการสร้างเสริมสุขภาพ แต่ไปเอาทฤษฎีหรือกรอบแนวคิด เรื่องอื่นๆมาอย่างนี้ก็ไม่สอดคล้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าผู้วิจัยนั้นมี เขาเรียกว่ามีเหตุมีผลในการสร้างกรอบแนวคิดอย่างไรนำกรอบแนวคิดใครมาใช้ และมันเหมาะสมไหมนะคะถัดไปคือข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดก็คือการทบทวนเอกสารหรือทบทวนวรรณกรรม อันนี้ก็สำคัญนะคะ เป็นตัวที่บอกว่าผู้วิจัยนั้นได้เข้าใจเรื่องที่ตัวเองศึกษามากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราไปดูนะคะในส่วนของการทบทวน งานวิจัยนะคะ หรือทบทวนวรรณกรรม ถ้าเขาเขียนมานิดเดียวนะคะ แสดงว่าเขาทบทวนน้อยนะคะ หรือ เขียนมานั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลุ่มลึก ไม่ได้กว้าง ไม่ได้ลึกซึ้งนะคะ เป็นการทบทวนวรรณกรรมที่ผิวเผินมากนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผู้วิจัยนั้นรู้จริงรู้ลึกแค่ไหน อย่างนี้ก็แสดงว่า ผู้วิจัยก็แสดงว่าไม่ไม่ทบทวนให้ดีนะคะ ไม่มีความรู้ ในเรื่องนั้นดีพอ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาตรงนี้ และที่สำคัญจะต้องทันสมัยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเอาอ้างอิงหรือว่าบทความวิจัยหรือผลที่มัน นานนานมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ทันสมัย เพราะฉะนั้นก็จะดูได้ ในเรื่องของเอ่อการทบทวนวรรณกรรมนะคะว่า ทันสมัยไหม ได้ดูครบถ้วนหรือยัง เพราะว่า ถ้าเขา ทำอย่างผิวเผินนี่เราก็ประเมินได้แล้วนะคะว่าไม่รู้จริงนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ คือการออกแบบการวิจัย ซึ่งต้องเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ใช้หลัก Max Min Con เพื่อที่จะลดความคลาดเคลื่อนหรือเพิ่ม เพิ่ม ตัวแปรนะคะ เพิ่ม คุณค่าของตัวแปรเหมือนกับที่พี่เคยพูดไว้นะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปดูนะคะ Max Min Con เขาใช้หลักนี้หรือเปล่านะคะ คนที่ทำวิจัยที่ดีต้องใช้หลักนี้ด้วยนะคะ และมันสมเหตุสมผลไหม ถ้าทำการทดลองก็ลองดูสิคะว่า procedure หรือว่าขั้นตอนการทดลองนั้น สมควรไหมเหมาะสมไหมนะคะ ถัดไปนะคะคือ ข้อ สิบ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เขา คัดเลือกกลุ่มตัวอย่างอย่างไร มีการคำนวณขนาดตัวอย่างถูกต้องไหมนะคะ เหมาะสมไหม ขนาดตัวอย่างเพียงพอไหมที่จะเป็นตัวแทนของประชากรนะคะ ถ้าเป็นเชิงคุณภาพ ทำแค่เคสสองเคสอย่างนี้เพียงพอไหมนะคะ ถ้าเป็นเชิงปริมาณก็ต้องมีสถิติหรือบอกได้ว่าทำไมถึงได้ คำนวณกลุ่มตัวอย่างมาขนาดนี้นะคะ ก็นี่คือสิ่งที่จะต้องดูในเรื่องของประชากรและกลุ่มตัวอย่างข้อ สิบ นะคะ รวมถึงว่าเขาจะสุ่มอย่างไรด้วยมันเหมาะสมไหมนะคะ กับ สภาพของประชากรหรือสภาพของกลุ่มตัวอย่างของเขา ถัดไปข้อ สิบเอ็ด ค่ะ คือวิธีการรวบรวมข้อมูลและเครื่องมือนะคะ เขาเลือกใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลเหมาะสมไหม และเครื่องมือที่ใช้นั้น เหมาะสมถูกต้องไหมนะคะ เหมาะกับ กับ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการ ข้อมูลไหมนะคะ หรือว่า เครื่องมือนั้นมีคุณภาพเพียงพอไหม มีการหาความตรง validity หรือความเที่ยง reliability หรือเปล่า เขาหาอย่างไร และถ้ามีเรื่องของการให้ผู้เชี่ยวชาญไป ตรวจสอบนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ารายชื่อผู้เชี่ยวชาญนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความเหมาะสม กับการ ตรวจสอบเครื่องมือหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูแล้วก็ดูค่าของคุณภาพของเครื่องมือด้วยนะคะ ถัดไป เครื่องเรื่องเครื่องมือนั้นก็ต้องดูนะคะว่าเขามีการ try out มีการตรวจสอบคุณภาพหรือเปล่านะนี่สำคัญนะคะ ข้อ สิบสอง คือการวิเคราะห์ข้อมูลเขาใช้สถิติอะไรในการวิเคราะห์นะคะ ข้อมูลเพียงพอไหมในการวิเคราะห์นะคะก็ลองไปดูนะคะ ข้อ สิบสาม คือการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลนำเสนออย่างไรเหมาะสมไหมนะคะ นำเสนอได้ครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ ครบถ้วนตาม hypothesis หรือเปล่านะคะ ใช้วิธีการนำเสนอเหมาะสมไหม ตารางนำเสนอถูกไหมนะคะ การอธิบายผลต่างๆถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ต้องต้องไปดูนะคะ อย่างกรณีที่ทำวิจัยเชิงคุณภาพ บางครั้งก็ โค้ดคำพูดมาหมดเลยนะคะ โค้ดมาหมดหมดหมด ก็จะเป็นเรื่องแบบนี้เป็นปึกๆเลยนะคะ ซึ่งซึ่งไม่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะสกัดมานะคะ และโค้ดคำพูดของกลุ่มตัวอย่างมาเป็นเพียงบางประโยคที่สำคัญหรือ support นะคะ ไม่ใช่ทุกหน้าก็จะ quote คำพูดของทุกคนมาอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ ถัดไปค่ะข้อที่ สิบสี่ คือการอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง เขาเรียกว่า บทเรียนหรือภูมิรู้ของผู้วิจัยนะคะ อภิปรายได้ถูกต้องไหมอภิปรายได้สมเหตุสมผลไหม ได้เกิดความรู้ใหม่เกิดขึ้นไหมมีการชี้แนะมีการให้ข้อเสนอแนะที่ เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านหรือเปล่านะคะไม่ใช่แค่ว่าอันนี้เหมือนอันนั้นอันนั้นต่างอันนี้จบแค่นี้ไม่ใช่นะคะควรที่จะให้ข้อคิดนะคะหรือว่าได้บทเรียนอะไรจากการวิจัยด้วยและข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปก็ควรที่จะ เสนอแนะได้อย่างถูกต้องนะคะไม่ใช่เสนอไปเสนอมากลายเป็นว่าบอกว่างานวิจัยของตัวเองมีจุดบกพร่องอย่างนี้ก็ถือว่างานวิจัยอันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ข้อที่สิบห้าค่ะข้อสุดท้ายคือภาพรวมของงานวิจัยทั้งหมดหรือภาพรวมของบทความวิจัยทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การพิมพ์นะคะพิมพ์ตกตกหล่นหล่นพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกหรือเปล่านะคะแสดงถึงความไม่เรียบร้อยความไม่เอาใจใส่ความไม่ประณีตหรือเปล่าภาษาที่ใช้เยินเย้อยืดยาด หรือเปล่านะคะ ความคงเส้นคงวา consistency ใน wording ในคำต่างๆมีความคงที่ไหมนะคะรวมถึงการอ้างอิงถูกต้องตามหลัก หรือเปล่านะคะและต้องเหมือนกันทั้งฉบับนะคะไม่ใช่ว่าอ้างอิงแบบนั้นแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาแล้วก็อ้างอิงต้องถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็ pattern ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น format ต่างๆก็จะต้องดูดีดูสวยเรียบร้อย นี่คือสิบห้าข้อที่เป็น guideline สำหรับน้องๆที่อาจจะอยู่ในวิชานะคะที่อาจารย์ได้มอบหมายให้ไปวิพากษ์งานวิจัยก็จะได้วิพากษ์ตามนี้สำหรับน้องๆที่ต้องทบทวน วรรณกรรมหรือรีวิวเอกสารว่าวิชา งานวิจัยไหนที่เหมาะสมที่จะนำมาใช้อ้างอิงนะจะได้คัดเลือกงานวิจัยที่มีคุณภาพก็นำแนวทางนี้ไปปรับใช้นะคะหวังว่าน้องๆก็จะสามารถมองออกนะคะว่างานวิจัยไหนควรจะนำมาใช้งานวิจัยไหนไม่ควรนำมาใช้สวัสดีค่ะ